สวัสดีค่ะกลับมาพบกับยุ้ยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หลายคนนะคะคงคิดว่าการกินโยเกิร์ตเนี่ยจะทำให้ผอมแน่นอน แต่รู้อะไรหรือเปล่าคะว่าการที่เรากินโยเกิร์ตถ้วยหนึ่งเนี่ยเราจะได้น้ำตาลและก็แคลอรี่เท่าไหร่นะคะ วันนี้นะคะยุ้ยก็เลยจะมาสอนวิธีการดูฉลากนะคะ แล้วบอกประโยชน์โยเกิร์ตนะคะ แล้วก็จะมาแนะนำโยเกิร์ตที่ยุ้ยทานในเซเว่นให้ดูให้ด้วยค่ะ ดูเลย มาเริ่มที่ชนิดของโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตนะคะก็มีด้วยกันทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ ก็คือโยเกิร์ตแท้ กรีกโยเกิร์ตนะคะ โปรไบโอติกโยเกิร์ต โยเกิร์ตพร้อมดื่ม แล้วก็โยเกิร์ตที่ไม่ได้ทำจากนมค่ะ โยเกิร์ตแท้นะคะจะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ ไขมันต่ำนะคะ ส่วนกรีกโยเกิร์ตเนี่ยก็จะมีลักษณะแข็งนะคะ แล้วก็จะให้โปรตีนถึง 2 เท่าจากโยเกิร์ตปกตินะคะ ส่วนโปรไบโอติกโยเกิร์ตเนี่ยเป็นโยเกิร์ตที่ผ่านกระบวนการเติมจุลินทรีย์นะคะ มีประโยชน์มากขึ้นกว่าโยเกิร์ตทั่วไปนะคะ ส่วนอันที่ 4 นะคะก็คือโยเกิร์ตชนิดพร้อมดื่มนะคะ จะเป็นโยเกิร์ตที่เติมน้ำนะคะ มีรสหวาน มีน้ำตาลมากกว่าทั่วไปนะคะ ต่อไปนะคะก็คือโยเกิร์ตที่ไม่ได้ทำจากนมค่ะ ก็คือทำจากถั่วเหลือง น้ำนมข้าวนะคะ กะทิจะมีรสชาติต่างจากโยเกิร์ตทั่วไปมากนะคะ ส่วนใหญ่ที่เรากินตามท้องตลาดอะส่วนใหญ่จะเป็นโปรไบโอเกิร์ตนะคะ เพราะว่าจะให้ประโยชน์มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีกรีกโยเกิร์ตบ้าง ตามคนที่ออกกำลังกายหนักๆนะคะ ก็จะได้โปรตีนจาก กรีกโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็มีทานกับกราโนล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคนที่ clean หรือ lean มากๆเนี่ยก็จะกินโยเกิร์ตนี้นะคะ การเลือกโยเกิร์ตนะคะ เราก็ควรเลือกที่เป็นไขมันต่ำน้ำตาลน้อยนะคะ ก็คือเลือกรสที่เป็นรสธรรมชาติ แล้วก็รสจืดอย่างเงี้ยจะทำให้เราได้ไขมันต่ำแล้วก็มีน้ำตาลที่น้อยมาก แต่ว่าถ้าใครชอบกินผลไม้รวมอย่างเงี้ยก็ต้อง ยอมรับน้ำตาลไปนิดนึง เพราะว่าในรสผลไม้รวมรสมะพร้าวหรือรสสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีน้ำตาลมากกว่ารสปกตินะคะ ก็คือถ้าผสมหรือว่า add อะไรเพิ่มเข้าไปอ่ะมันก็จะมีน้ำตาลมากขึ้น ส่วนต่อไปนะคะก็คือควรดูวันผลิตค่ะ เราควรเลือกวันผลิตที่ใกล้ๆกับวันที่เราจะทานนะคะ ก็คือเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันจะสลายหายไปตามกาลเวลานะคะ ก็คือยิ่งอยู่นานอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งหายไป เราก็จะยิ่งได้ประโยชน์น้อยลงนะคะ ประโยชน์อันต่อไปนี้สำคัญมากนะคะ ก็คือโยเกิร์ตไม่ได้ช่วยเรื่องลดน้ำหนัก แต่ช่วยให้ระบบลำไส้และระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น อันนี้นะคะทุกคนอาจจะเข้าใจผิดว่าแบบโยเกิร์ตกินแล้วแบบผอมผอมผอมแต่ไม่ใช่นะ แต่โยเกิร์ตเนี่ยจะทำให้ลำไส้หรือระบบย่อยอาหารของเราดีขึ้น เพราะมีจุลินทรีย์นะก็คือช่วยให้แบบแบคทีเรียจุลินทรีย์ในท้องเราเนี่ยทำงานดีขึ้นหรือสมดุลขึ้นนั่นเอง ไม่เกี่ยวกับการลดน้ำหนักเลยโยเกิร์ตนะคะมีแลคโตบาซิลลัสนะคะเป็นแบคทีเรียที่ดีนะคะ ช่วยทำให้ลำไส้นะคะ ระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหารนะคะทำงานได้ดีขึ้นนะคะ และยังเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายอีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะยุ้ยจะมาแนะนำนะคะโยเกิร์ตที่ยุ้ย ทานนะคะที่อยู่ในเซเว่นนะวันตอนนี้ยุ้ยจะเรียงจากน้ำตาลน้อยสุดนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าคิดยังไงนะ มาเริ่มที่อันนี้เลยบัลแกเรียโยเกิร์ตพร้อมดื่มนะคะ ก็คือขวดนี้ ขวดนี้นะคะจะมีน้ำตาลอยู่ทั้งหมด 7 กรัม 7 กรัม ถ้าเราอยากรู้ว่าในเนี้ยมีน้ำตาลทั้งหมดกี่ช้อนชา เราก็ไปหาร 5 หาร 5 13 เอ้ย อันนี้ 7 ใช่ไหมหาร 5 7 หาร 5 ก็จะได้ 1.4 ช้อนชานะคะ ก็คือ 1.4 อีกนิดนึงช้อนชานะคะ ก็คือเนี้ยน้ำตาลน้อยสุด แต่จริงๆอ่ะเขาบอกว่าโยเกิร์ตพร้อมดื่มอ่ะมันจะมีน้ำตาลเยอะใช่ไหม แต่อันเนี้ยเป็นสูตรแบบ 0% fat อะก็คือน้ำตาลน้อยลง ก็คือน้อยจริงๆ นี่ก็คือแค่ 7 กรัมเองอะแล้วก็แคลอรี่ก็แค่ 60 แคลอรี่นะคะ ก็คือถือว่าโอเคมาก อันนี้สามารถทานได้แบบชิวๆ ส่วนอันต่อไปนะคะ อันนี้คืออันใหม่ล่าสุดก็คือเลมอนนะคะ 0% เหมือนกัน แต่ว่า 0%ปราศจากไขมันนะคะ แต่อันนี้ผสมบุนะ ก็จะมีแคลอรี่อยู่ที่ 90 แคลอรี่ แล้วก็มีน้ำตาลทั้งหมด 13 น้ำตาล 13 หาร 5 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.5 ประมาณเนี้ย เท่าไหร่นะ 13 ประมาณ 2.6 ช้อนชานะคะ อันนี้ น้ำตาลก็จะเยอะขึ้นมาหน่อย ถึงแม้ว่าจะเป็น 0% แคลอรี่ แต่น้ำตาลก็จะอยู่ที่ 13 นะคะ ไม่ควรที่จะกินน้ำตาลเกิน 24 กรัม 24 กรัมก็หาร 5 ก็เท่ากับ 4.8 ช้อนชานะคะ ส่วนอันนี้เป็นดัชชี่กรีกโยเกิร์ตนะคะ เขาบอกกันใช่ไหมว่ากรีกโยเกิร์ตจะได้โปรตีน 2 เท่า อันนี้คือเขาเขียนไว้เลยว่า 2x โปรตีนนะคะ อันเนี้ยก็คือจะได้โปรตีนเยอะที่สุด แต่ถ้าเราเพิ่มไอ้พวกอย่างเงี้ยไปแคลอรี่ก็จะเพิ่มด้วยนะ อันเนี้ยก็จะเป็น low sugar อันเนี้ยเป็น low sugar น้ำตาลจะอยู่ที่ 13 กรัมนะคะ แต่ถ้าโยเกิร์ตพร้อมดื่มเหมือนแกมัน low fat มันแค่ 7 เองเนาะ อันนี้คือกรีกโยเกิร์ตก็คือ น้ำตาลจะอยู่ที่ 15 กรัม เนื่องจากว่าอันเนี้ยเป็นรสกลมกล่อม แต่ถ้าจะเป็นอีกสีหนึ่งที่เป็นสีน้ำเงินอะเป็นรสธรรมชาติอะอันนั้นคือ โยเกิร์ต โยเกิร์ต ถ้าใครชอบแบบนั้นคือแบบคุณทานโยเกิร์ต 100%ได้แน่นอน แต่ว่ายุ้ยไม่สามารถทานได้ก็เลยเอาเป็นรสกลมกล่อมนะคะ ก็จะอยู่ที่ 15 จะอยู่ที่ 15 กรัมเหมือนกันนะคะ อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเราควรที่จะทานโยเกิร์ตในช่วงตอนเย็นมากกว่าตอนเช้า แต่ว่าทุกคนอะส่วนใหญ่ชอบทานตอนเช้า เนื่องจากว่าเหมือนแบบมันแบบ light ๆอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องทานข้าวก็ได้ทานโยเกิร์ตแทนอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้นะคะ ตอนเช้าเราควรทานข้าว เพราะว่ามื้อเช้าอ่ะเราควรที่จะทานแบบให้หนักไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไปใช้พลังงานทั้งวัน แต่ว่าโยเกิร์ตเนี่ยเราควรที่จะทานตอนเย็นมากกว่าเพื่อช่วยปรับสมดุลลำไส้ของเราแล้วก็ระบบย่อยอาหารแล้วก็ยังช่วยการลดความอยากอาหารนะคะทำให้เราแบบอยากอาหารน้อยลงแต่ว่าถ้าเราทานในตอนเช้าอะโยเกิร์ตมันเป็นแบบคล้ายๆแบบมันเป็นนมเปรี้ยวอะเนาะแต่มันก็จะทำให้กดได้อาจจะทำให้แบบท้องอืดได้อะไรเงี้ยสำหรับบางคนเพราะว่าบางคนอาจจะทานนมวัวได้นิดหน่อยหรือว่าแบบแพ้นมวัวอาจจะทำให้ท้องอืดได้อะไรเงี้ยก็จะแนะนำเป็นการทานโยเกิร์ตในช่วงเย็นดีกว่านะคะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นแบบสาระน่ารู้มาบอกกับทุกคนให้เป็นความรู้กันนะคะถ้ามีอะไรมาอีกก็จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้กันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย